สวัสดีจ้า ช่างดิษพาเลาะนะคะ วันนี้ไม่ได้เลาะไปไหนจ้าอยู่บ้าน เพื่อมาอัปเดตให้ เอฟ ซี ดูนะคะว่าปลาแต่ละครั้งที่เราไปหามาได้เยอะแยะ นั้นเรามาทำอะไรบ้าง วันนี้เรามาทำน้ำพริกนรกปลานิลนะคะ เอามาแปรรูปเป็นน้ำพริกนรกจ้า เดี๋ยวเรามาดูเครื่องปรุงกันเลยนะคะ วัตถุดิบ มีพริกผงน้ำปลาปลาบดนะคะ ปลาแล้วแต่เราว่าเราชอบทอดหรือว่า นึ่งนึ่งแล้วมาแกะก็ได้ค่ะ แต่ของเราชอบทอดนะคะ กระเทียมเจียว หอมเจียว อ่ามะน้ำมะขามเปียกนะคะ แล้วก็ผงปรุงรส น้ำตาลปี๊บนะคะ แล้วก็เกลือนิดหน่อยค่ะ อ่าเราไป ทำกันเลยนะคะ ดูวิธีทำเลยจ้า อันดับแรกเลยนะคะ ใส่น้ำเอ่อน้ำมะขามเปียกเลยจ้า ตามด้วยน้ำตาลปี๊บค่ะ แล้วก็เกลือหน่อยนึงนะคะ ใส่รวมกันไปเลย คั่วน้ำตาล เคี่ยวน้ำตาลกับ น้ำมะขามให้ให้ให้ งวดก่อนนะคะ ให้เข้ากันก่อน ให้ละลาย ให้น้ำตาลปี๊บละลายนะคะ แต่น้ำตาลปี๊บจะหอม แล้วแต่แล้วแต่ความถนัดนะคะว่า ใช้น้ำตาลเท่าไหร่แล้วแต่เราชอบนะคะ คอยชิมดูเลยจ้ะ เสร็จแล้วก็ชิม ดูก่อนนะ ให้น้ำตาลละลาย ละลายแล้วจ้า แล้วก็ใส่ผงปรุงรสนะคะ แล้วแต่เรา ชอบมากชอบน้อย นัวมากนัวน้อย ผงนัว น้ำปลา เปรี้ยวเปรี้ยว ไม่เข้ากันแล้ว ชิมดูนะคะ ชิมดู ชิมชิมรสชาติจ้ะชิมรสชาติ อืม ไม่เปรี้ยวหวานกำลังพอดี นี่ใส่เนื้อปลาเลยจ้ะ ใส่เนื้อปลา เนื้อปลาที่เรา บดไว้นะคะ เคี่ยวเนื้อปลา กับน้ำที่เราทำไว้นะคะ เคี่ยวให้งวด คลุกเคล้ากันไป เคล้าคนกันให้ดีแล้วนะคะแห้งแล้วจ้ะเริ่มแห้งเนื้อปลาเข้ากับ น้ำปรุงรสที่เราทำ แห้งแล้วนะคะ เนื้อปลาเข้ากับน้ำปรุงรสแล้วแห้ง เติมพริกพริกผงทีหลังนะคะเพราะว่าใส่รวมกันจะนั่นพริกแล้วแต่เราจะชอบนะคะชอบเผ็ดมากเผ็ดน้อย ตามใจเราด้วยจ้ะ ใส่หอมเจียวไอ้กระเทียมเจียวนะคะหอมเจียวกระเทียมเจียว แล้วแต่เราชอบนะคะชอบมากชอบน้อยชอบมากใส่มากชอบน้อยใส่น้อยนะคะ อของเราประมาณนี้นะคะเนื้อปลาเยอะค่ะใส่ ลูกๆชอบ ดูพริกเราดูไม่พออ่าพริก แล้วก็เติมพริก คลุกให้เข้าคลุกให้เข้ากันเลยจ้ะ เบาไฟน้อยนึง คลุกไปเรื่อยๆนะคะคลุกให้เข้ากันจ้ะ เครื่องปรุงและที่เราเทไปเมื่อกี้ให้เข้ากัน แห้งเข้ากันดีแล้วนะคะ ปิดไฟเตรียมตัก น้ำพริกนรกปลานิลของเรานะคะ แดงหอมน่ากินมากค่ะเพราะเราใช้ ปลาทอดนะคะเราชอบความหอมบางคนมันเอาปลาไปนึ่งก็ได้นะคะไปนึ่งไปต้มนะคะแล้วก็มาบีเอาเนื้อ แต่เราชอบปลาทอดนะคะเพราะจะได้ความหอมของน้ำมัน ปิดไฟ ตัก ตักโช แห้ง ให้แห้งงวดเลยนะคะจะได้เก็บไว้ได้นานๆ เรียบร้อยจ้าน้ำพริกนรกปลานิล พอเย็นแล้วก็จะ ตักใส่กระปุกไว้ทานนะคะเวลานั่นให้ลูกๆทาน วันนี้ช่างดิษพาเลาะขอลาไปก่อนนะคะ ยังไงก็เม้นมา บอกได้นะคะ ขอบคุณที่อุดหนุนกันนะจ๊ะที่เป็นกำลังใจให้กันเสมอมาค่ะขอบคุณมากนะคะ ช่างดิษพาเลาะขอลาไปก่อนจ้า น้ำพริกนรกปลานิล หอมๆอร่อยๆจ้า